สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่หาดสมิหลาจังหวัดสงขลานะจ๊ะ แล้วก็จะเห็นเกาะที่อยู่ทางด้านโน้นนะจ๊ะ ก็จะเป็นเกาะหนู ส่วนอีกเล็กทางโน้นก็คือเกาะแมวนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาดูกันว่าพี่บ๊ะจ่างทำอะไรกันเลย อันนี้เป็นบ่ออะไรอะคะบ๊ะจ่างคะ พี่บ้าบ่ออะไรอะคะเนี่ย
ทำตามเทรนค่ะ
ทำตามเทรน คือยังไงอะ
คือแบบว่าเขาเอาน้ำไปใส่อะค่ะ
เอาน้ำไปใส่
ทำทำทำเป็นแบบบ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาน้ำไปใส่แล้วมันจะแบบเอาขึ้นมาแล้วมันไม่แตกอะค่ะ
อ๋อ
ก็แบบทำเทรน
เหมือนสระว่ายน้ำเล็กๆเลยอะ แบมแบมทำอะไรอะคะ
ทำไมจริง
กำลังขายไอติมอีกแล้วนะคะแบมชอบขายไอติมมาก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อันนี้
เอาหนึ่งค่ะ เอาหนึ่งแก้ว ไอติมแบมแบมอร่อยไหมเนี่ย ฮะ อือหือ อันนี้เทน้ำลงไปเพื่ออะไรเอ่ย เพื่ออะไรเอ่ย
น้ำในบ่อก็มีค่ะ
เนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อจะ แต่ในบ่อนู้นมีน้ำด้วยนะทุกคน เนี่ย
บ่อ
อืม มีจระเข้ด้วยนะ เอาไม่ใช่ มีอะไรมั่งอ่ะ
มันมีปูเสฉวนค่ะ
ปูเสฉวนแล้วปูเสฉวนไปไหนแล้วล่ะ
ตอนมันมีแต่ตัวเล็กตัวใหญ่หนูเอากลับแล้วค่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่เอากลับไปปล่อยแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว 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 นี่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  นี่นี่มันกำลังเดินอยู่ อุ้ยเดินใหญ่เลย ตัวเล็กมากเลย
เลี้ยงไว้ค่ะ
เลี้ยงไว้ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวพอเกิดว่าเรากลับเราต้องเอา เอามันปล่อยด้วยนะ
ค่ะเยอะอันนี้ไปเลยค่ะ
หืม
แล้วก็ไปเทใส่ชายทะเลค่ะ
อ๋อ ยกยกไปทั้งนี้เลยใช่ไหม
ก็อันนี้เอาไป แล้วไปทันนี่แล้วก็ไปเทใส่ชายทะเลค่ะ
โอเค
แล้วเอานี้กลับด้วยนะคะ แล้วค่อยมาเล่นบนหน้าต่อค่ะ
โอเคค่ะ โอ้โห ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แบมแบมก็ฟินมากค่ะ โอ้โห โอเค งั้นก็คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ทำไมล่ะ มีอะไรอีก
นี่
จะทำอะไรให้ดูเนี่ย เอ้า เป็นอะไร ปราสาท ภูเขาไฟ
อะไร
เป็นอะไรนะ
เดี๋ยวรอไว้ก่อนค่ะ
รอกี่วัน
สามวัน
สามวัน โอเคไปก่อนนะ
เจ็บ
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำนะคะเนี่ยค่ะน้ำ
อุ้ย สาดลงไป แล้วไง อ่ะ เอาน้ำสาดลงไป
เอาน้ำปลาพี่แบบนั้นพี่ขอปลาหน่อยนะคะ
ออกไปตักน้ำทางด้านโน้น
ไปตักน้ำก่อนค่ะ
ตักน้ำมาก่อน เราจะขนน้ำครั้งละเท่านี้นะคะ แล้วก็มาใส่บ่อนี้ให้เต็มนะคะ
ไม่ใช่ อุ้ยเดี๋ยวปลามาไป
โอ้ยมันไปขนน้ำแล้วค่ะ ใส่กับช้อนของของแบมแบมค่ะ เอาช้อนตักมาเราไปดูน้ำกันดูน้ำกันว่าในน้ำมีอะไรบ้าง อุ้ยมีม้า
ปลาด้วยนะคะ
มีม้ามา มี อุ้ยในน้ำมีอะไรบ้าง วันนี้เห็นเป็น เป็น เป็นก้อนหินแล้วก็มีสาหร่ายหนูเรามีม้าม้าม้า ม้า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 คึกคัก อยากลองขี่ม้าก็ได้นะคะ วันนี้จะเป็นแบบว่าก้อนหิน แล้วก็มีตะไคร่น้ำติดเต็ม แต่เมื่อเราเดินตรงนี้บอกเลยว่าเจ็บเท้า โอเคเลย งั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อ เจ็บเท้าแล้วค่ะ บรรยากาศข้างบนนะคะ ก็ชายหาดกว้างมาก คือจอดรถทางฝั่งด้านนู้นแล้วเดินมาก่อนถึงทะเลคือแบบ อื้อหือ หอบ โอเค ไหนคะ เป็นยังไงคะ อ๋อ ปลาไปอยู่บนนั้นเหรอคะ อุ้ย มีเจ็ตสกี banana boat มาแล้วโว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 ้ววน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 ล้มเลย ล้มเลย เอาครับ เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวแล้วครับ จะล้มไม่ล้ม จะล้มไม่ล้ม มาดูกัน จะล้มไม่ล้ม จะล้มไม่ล้ม ไม่ล้มนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ตรงไปแล้ว โอ้โอ้ ไปอย่างไว ไปอย่างไว บอกเลยครับ กี่คน ห้าคน โอ้ย แบบว่าวันนี้คลื่นไม่แรงด้วย เอ้ย คลื่น คลื่นทะเลไม่แรงด้วยแหละ มันก็เลยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยหล่นเนาะ ถ้าเกิดวันไหนคลื่นแรงๆนี่ไม่เหลือนะจ๊ะ โอ้โห ทางนี้ก็ขุดกันใหญ่แล้วจ้ะ ขุดกันใหญ่แล้วค่ะ ขุดกันใหญ่แล้วค่ะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย อ๋อ แม่ค้าไอติม บ๊ายบาย